สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ประจำเดือนมิถุนายน 2564 นะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกไพ่ ให้ชาวกุมกัน 5 ใบ นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วอาจารย์รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้อาจารย์กับน้องแอดมินนะคะ จะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้ชมกันเรื่อยๆนะคะ ชาวกุมนะคะ ตอนนี้ดาวอังคารนะ จรอยู่ในภพผลิต นะ ฉะนั้นก็เรื่องงานนะ อาจจะมีอุปสรรค มีปัญหา เข้ามาบ้าง ถาโถมเข้ามาบ้างนะ บางทีตั้งแต่ตอนต้นปีแล้ว แต่นี้ก็นิดๆและ จะไม่หนัก เท่าเดิม นะคะ แล้วก็มีดาวพฤหัสทับลักษณ์นะคะ ก็งานก็ยังไปได้อยู่ แล้วก็ดาวที่จรอยู่ในเรือนปุตตะนะ ความรักก็ยังไปได้ยังพอใช้ได้อยู่นะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสทับลักษณ์ก็ดีนะ ทีนี้เดี๋ยวเราดูไพ่เศียรทั้ง 5 ใบนะคะ อันนี้นะคะเป็น ปู่ท้าวเวสนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นพระฤาษีตาไฟนะคะ เป็นพระฤาษีตาไฟ จะเป็นปางพิโรธนะ แล้วก็อันนี้เป็นเศียรหนุมานนะคะนะ จะอยู่กับคุณในเดือนนี้เลยนะ แล้วก็ อันนี้เป็นเศียรพระฤาษีตาไฟกับพระแม่กาลีเนาะ มหากาลีนะคะ ทีนี้เดือนนี้ ภายในเดือน มิถุนายนนี้ชาวลัคนาราศีกุมอาจจะต้อง ได้รับงานที่แบบ จะต้อง รัดตัวงานที่อาจจะต้องทำงานส่งเร็วรัดตัวงานเร่งด่วนงานอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่า ชาวลัคนาราศีกุมก็มีการ active เหมือนกันนะ เพราะว่าคุณได้เศียรหนุมานนะ มีการที่แบบเร่งเหมือนกันเร่ง speed ตัวเองอ่ะให้ทำให้ทัน แล้วเหมือนแบบบางทีอาจบางครั้งอาจจะเป็นเหมือนแบบว่าเรากดดันตัวเองมากเกินไป นะแล้วก็อาจจะแบบหัวเสียได้นะ งานก็อาจจะเสียได้ อย่ารีบมากนะคะ แต่ถามว่างานประสบความสำเร็จไหม ประสบความสำเร็จดี อาจจะมีอุปสรรคมีอะไรเข้ามาบ้าง เพราะว่าคุณก็ได้เศียรปู่ตาไฟต้องสองเศียรน่ะ เนาะเศียรสรุปก็ยังได้ทั้งสองเศียรนะคะนะก็ทำใจร่มๆแล้วค่อยๆทำอย่าเร่งอย่ากดดันตัวเองมากนักนะคะปล่อยใจให้สบายคืนก็สวดมนต์นั่งสมาธิแล้วเดี๋ยวมีปัญญาคิดออกว่างานที่เร่งเนี่ยจะทำยังไงให้มัน ออกมาดีที่สุดในเวลาอันน้อยนิด นะคะนะ งานสามารถผ่านไปได้ค่ะงานสามารถผ่านไปได้แล้วก็จะมีโชคด้วยนะคะ เพราะว่าคุณได้เศียรปู่นะปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะขุมทรัพย์ทั้งนั้นเลยนะ คือให้คุณน่ะบูชาปู่ท้าวเวสสุวรรณดีๆนะคะบูชาดีๆเพราะว่ามีคาถาอยู่ถวายของแดงเนาะแล้วก็ คุณเสี่ยงโชคได้ ชาวกุมจะมีโชค ถ้าดูจากนี้ก็น่าจะได้ก้อนใหญ่นะเพราะว่าปู่ท้าวเวสก็โดนบันดาลให้โชคลาภก้อนใหญ่ได้หนุมานเขารบสำเร็จเขาก็ได้เป็นแบบ หนุมานนั่งเมืองอ่ะครองเมืองอ่ะนะเพราะว่าเขาก็จะมีสมบัติเยอะนะคะสองคนเนี่ยเขาให้ได้อยู่แล้วนะคะนะจากหนุมานเนี่ยแล้วก็จากปู่ท้าวเวสอาจารย์เลยตีความหมายว่าชาวลัคนาราศีกุมอ่ะ จะมีโชคใหญ่ แต่ไม่รู้โชคจากอะไรนะคะอาจจะเป็นการเสี่ยงโชคก็ได้หรือบางคนดวงไม่ให้เหมาะการเสี่ยงโชคอาจจะเป็นการเปิดธุรกิจใหม่ อาจจะกำลังปูพื้นงานอาจจะเร่งแล้วเปิดธุรกิจใหม่เปิดอะไรใหม่แล้วก็คือธุรกิจนั้นน่ะจะเป็น ท่อน้ำเลี้ยงในอนาคตเลยนะคะจะประสบความสำเร็จดีด้วยนะคะของชาวลัคนาราศีกุมนะประสบความสำเร็จมากยกเว้นอย่างเดียวเรื่องใจร้อนนะคะเรื่องใจร้อนเรื่องแบบไม่ค่อยฟังใครอ่ะนะเพราะว่าเดิมก็มีพื้นของพระราหูอยู่แล้วนะมันก็ยิ่งจะทำให้เราอ่ะเป็นคนที่แบบ หัวดื้อหัวรั้นแล้วบางอย่างก็จะไม่ฟังใครแล้วก็หัวร้อนด้วยนะแล้วยิ่งได้เศียรนี้อีกก็ระวังให้ดีนะเพราะว่าเศียรนี้จะทำให้ตัวเองกากกระอ่วนมากเลยอ่ะขี้หงุดหงิดพูดง่ายๆก็จะหงุดหงิดมิถุนาจะหงุดหงิดมากนะคะแต่คู่อ่ะ ก็ยังอยู่ได้นะถึงคุณจะหงุดหงิดแต่ว่า คุณก็ยังอยู่กับคู่คุณได้ความรักก็ยังไปได้อยู่แล้วก็ได้เศียรปู่ตาไฟอันนี้แล้วก็เศียรพระแม่กาลีด้วยเพราะฉะนั้นงานที่มันมีปัญหาติดขัดมีอุปสรรคบ้างนิดๆหน่อยๆมันเป็นของธรรมดานะคะแล้วก็ได้ไพ่สองใบที่เป็นไพ่สรุปนี่คืองานฉลุยอยู่แล้วงานฉลุยงานออกมาดีแต่ในไพ่นี้ครูบาอาจารย์บอกว่าให้ใจเย็นนิดนึงนะ ให้ใจเย็นอย่าหัวเสียบ่อยนะเพราะอากาศมันก็ร้อนยิ่งหัวเสียยิ่งคิดอะไรไม่ออกนะคะก็กลางคืนให้สวดมนต์ไหว้พระ นะส่วนในเรื่องของการเงินดีอยู่แล้วการเงินดีมากเพราะเมื่อกี้บอกแล้วหนึ่งมีโชคลาภนะ แล้วก็อาจจะมีโชคจากเรื่องงาน ได้เงินนะได้เงินจากงานละข้อหนึ่งแล้วที่เป็นงานประจำก็คือได้อยู่แล้ว อันที่สองก็คือได้จากโชคลาภแบบฟลุกๆอันที่สามได้โชคลาภจากการทำธุรกิจ หรือคนที่ทำธุรกิจมาอยู่แล้ว แล้วก็วางแผน เดินเป็นขั้นเป็นตอนอะไรอย่างเงี้ยก็จะประสบความสำเร็จได้เงินก้อนในอนาคต หรืออีกนัยยะหนึ่งชาวลัคนาราศีกุมคนไหนที่ต้องการจะกู้แบงก์กู้ธนาคารกู้เงินออกมาปลูกบ้านสร้างบ้านสร้างร้านหรือว่า เอามาต่อยอดทางธุรกิจนะคะ ก็จะกู้ได้สำเร็จ นะคะ อาจจะติดขัดอุปสรรคบ้างนิดๆหน่อยๆเรื่องเอกสารเรื่องเครดิตอะไรนิดๆหน่อยๆแต่สุดท้ายเราก็ดูจากในไพ่เนี่ยเราก็จะกู้ได้เงินก้อนมาหมุนในธุรกิจของตัวเองนะคะนะแล้วก็ทำให้ในธุรกิจมีสภาพคล่องหรือว่าก่อร่างสร้างธุรกิจไปได้อย่างราบรื่นนะ ชาวกุมเนี่ย ในปีนี้ ดวงก็ยังดีอยู่นะคะ ก็ยังไปได้มีอุปสรรคบ้างเล็กน้อย แต่คือพอปีหน้าเนี่ยธุรกิจที่คุณวางไว้ก็จะบูมยิ่งกว่านี้นะคะ ใครที่แบบพอมีเงินทุนทำธุรกิจอยู่แล้วก็ประคับประคองไปนะคะ เดี๋ยวพ้นกรกฎาปีหน้าก็จะดียิ่งขึ้นนะ เพราะว่าดาวมฤตยูยังครองอยู่ในราศีเมษนะคะ มันก็จะมีปัญหาแบบนี้แหละเกือบทุกราศีนะคะ แล้วก็ดวงเมืองก็เป็นแบบนี้ไง เพราะฉะนั้นก็คือชาวกุมอ่ะ ตามพื้นดวงเนี่ยรวย แต่ตอนนี้คือให้ทำอะไรก็ได้ที่มีอยู่แล้วปูพื้นประคับประคองไปนะคะ แล้วก็เรื่องอารมณ์ อย่าอ่อนไหวอย่าฟังใคร นะคะ แล้วก็ทำให้จิตผ่องใสนิ่งที่สุดนะ แล้วทีเนี้ยธุรกิจคุณจะประสบความสำเร็จ แล้วก็ในเรื่องของ บุตรบริวารคนในครอบครัวนะคะ ภายในเดือนมิถุนายนนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรปัญหาจะเกิดจากอารมณ์ของตัวเองเป็นที่ตั้ง นะคะ เพราะคุณได้เศียรปู่ตาไฟกับ ตาไฟปางพิโรธแล้วก็ปู่ตาไฟ อันนี้ที่เป็นปางบวชธรรมดา นะ อารมณ์ของคุณจะแปรปรวนในเดือนมิถุนายน คนรอบข้างไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย จะมีปัญหาที่คุณสร้างขึ้นมาเองจากอารมณ์ของตัวเอง แล้วก็จากวจีกรรมของตัวเองนี่แหละ เพราะฉะนั้นก็คือว่าให้ระงับอารมณ์แบบที่เคยสอนไปนะคะ ใครที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เคยมาเรียนสมาธิด้วยกันอยู่แล้วอะไรแล้วก็เอาที่สิ่งที่สอนนะคะ ลองไปใช้แล้วหมั่นฝึกฝนก็จะดับอารมณ์ตรงนี้ได้มากพอสมควรนะคะแล้วก็จะได้ฌาน นะ เขาเรียกว่า อะไรอ่ะ เป็นชั้นที่ควรจะได้อะนะคะ ชาวกลุ่มก็จะได้ในบางคนนะคะ ส่วนเรื่องการเดินทางไม่มีปัญหาตอนนี้นะคะ ในเดือนมิถุนายนเสื้อสีดำ เสื้อสีแดงห้ามใส่ นะคะ ถ้าเป็นไปได้ใส่สีอ่อนสีพาสเทลสีขาวนะคะ จะดีนะ แล้วก็ ในส่วนของกระเป๋าตังก็ใช้สีน้ำตาล นะคะ สีน้ำตาลเป็นสีที่แบบเรียกทรัพย์ นะคะ ไปให้ครูบาอาจารย์ที่นับถือเจิมก็ได้หรืออะไรก็ได้นะคะนะ แล้วก็ หิ้งพระให้สะอาดนะชาวกุมนะห้องพระหิ้งพระให้สะอาดอย่ามีฝุ่นอย่ามีดอกไม้แห้งๆเก่าๆคาแจกันแล้วร่วงตุ๊บๆๆเต็มอะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะคะเดี๋ยวเงินมันจะไม่ได้เต็มที่ทำให้สะอาดเข้าไว้นะคะแล้วก็จะได้เพราะว่าเจ้าที่ที่บ้านของชาวกุมอ่ะไม่ชอบรกๆนะพอดูจากในนี้นะคะนะอาจจะมีบ้านบางคนที่รกๆมากโดยเฉพาะหิ้งพระนะไม่เคยปัดกวาดมานานแล้วขี้ฝุ่นอยากย้ายขึ้นพระขึ้นอะไรเงี้ยก็ไปเช็ดซะนะคะแล้วเดี๋ยวจะมีโชคมาเองแล้วก็ถ้าว่างให้สวดคาถายอดพระกันไตรปิฎกกับคาถาเงินล้านแล้วเดี๋ยวเงินน่ะจะได้มาฟุกๆแล้วก็สวดบูชา ปู่ท้าวเวสขอพรท่านเยอะๆให้ท่านเปิดขุมทรัพย์ให้นะคะมีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยที่จะได้โชคก้อนใหญ่นะคะ เอาละค่ะส่วนเรื่องสุขภาพ ของชาวลัคนาราศีกุมนะจะอยู่ที่ท้อง สุขภาพนะระวังนะอาจจะปวดท้องโดยไม่ทราบสาเหตุท้องไม่ย่อยท้องอืดท้องเฟ้อจะผายลมจะนู่นนี่นั่นอะไรท้องเสียท้องผูกคือมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ที่เกี่ยวกับท้องเกี่ยวกับลำไส้นะคะก็ทั้งเดือนมิถุนาเนี่ยให้ระวังแล้วก็บางทีอาจจะพานไปถึงเรื่องปวดหัว นะเรื่องเส้นเลือดตรงขมับปวดหัว หรือไมเกรนก็เป็นได้นะคะนะมันก็จะพ่วงๆกันเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครติดตามมาทุกคลิปนะก็จะให้สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยแหละค่ะดีที่สุดแล้ว นะไม่ต้องเสียเงินมากนั่งสมาธิอยู่กับบ้าน แล้วแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรนะเป็นการนั่งสมาธิที่ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องใช้เงินเดินทางไม่ต้องเสี่ยงโรคระบาดนะเวลานี้เราได้บุญมหาศาลภายในเสี้ยววินาทีที่จิตของคุณนิ่งนะคะให้ทำลักษณะแบบนี้ไปนะคะในเดือนมิถุนายนนี้ก็ดูภาพโดยรวมของชาวลัคนาราศีกุมนี่ ค่อนข้างโอเคเลยค่ะ ก็ขอจบคำทำนายของชาวกุมไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอให้ ชาวกุมได้โชคได้ลาภสมความปรารถนานะคะให้ก้อนใหญ่ลอยมาเร็วๆเลยนะคะแล้วก็ให้พ้นภัยจากโรคระบาดครั้งนี้ด้วยนะคะยังไงก็ขอฝากคลิปจานไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ